นี่แหละ
เอ่ออันนี้ก็มา
มันขายง่ายนะ
อันนี้มาดู
มันปลูกเพื่อความสวยงาม
บอน อันนี้เขาเรียกบอนพันธุ์อะไรดึงพอรู้ไหม
อันนี้เป็นผีเสื้อ
อัน
ผีเสื้อยักษ์ครับ
อันนี้ข้างในสีเสียอยาก
นี่ครับนี่ผีเสื้อยักษ์
อันนี้อ๋อเป็นลายเหมือนสเปรย์อาเซีย
ครับ อันนี้จะเป็นนกกระทา
ตุ๊กตา
อันนี้จะเป็นช้างเผือกครับ อันนี้จะเป็นกุ้งไกเซอร์
ช่างเผือก เอาคล้ายๆกันเฮ้
ครับตอนนี้ยังไม่ออกลายครับ
กรุงไกเซอร์
เขายังครับยังไม่กัดสีนี้
อ่ะอันเดียวกันไหม
อันนี้จะเป็นบอนกุ้งไกเซอร์ของโลหะที่ว่าเอามาจากต่างประเทศตัวเนี้ย
กรุงไกเซอร์
ครับ
กรุงโลห้าอ๋อ
ครับ ที่ว่าเขาไปได้มาจากเดนมาร์กที่เอามาจากนู่นครับ
นี่ โอ้รู้นะ
อันนี้จะเป็นสาวน้อยป้าเปียง
<laughs> อ๋อ
โน่นลายๆครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็เรามาขยาย
ครับ
อันนี้ต้นทุนก็ระดับหนึ่งแต่เราก็มาขายขยายต่อ
ครับนี่ไม่อยู่นี่มัน
ราคาประมาณ
จะวางไว้ให้ลูกค้าดู
อันนี้เราก็ อ๋อ
อันนี้หมูมันนี่ขายไปหลายแล้ววันนี้สิบกว่ากระถางแล้ว
อันนี้กำลังขยาย นะฮะ
ถ้าเอาไปเยอะรอส่งอยู่ข้างใน
แต่ อันนี้ก็
อันนี้จะเป็นนกอุสา
อ๋อ นกอุสา
ครับ
นกอุสา
ครับ
แล้วก็อันนี้
อันนี้จะเป็นชมพูอันดามัน
ชมพูอันดามันโอ้รู้ไปหมดเลย
ครับ
<laughs> ปลาแป้งไหม
มันมีหลายมีหลายยี่ห้อ
นี่ อ๋อ
อยู่ฝั่งนู้นอีกร้อยกว่า
นี่อ๋อ
ร้อยสองร้อยครับ
อันนี้มาอ่า ใครสนใจก็มาซื้อเนาะ
ครับ
อันนี้ขายแต่ต้นละร้อยเนี่ยที่เห็นโฆษณา
ครับต้นร้อยคือประมาณจักสามใบครับอยู่ใต้นี่หนึ่งร้อยครับ
อ๋อ อันนี้ประมาณหนึ่งร้อย
ครับอันนี้จะเป็นนกกระทา
อันนี้นกนกกระทาทั้งคู่
ครับผม
อ๋อที่ขายร้อยหนึ่งอ่ะที่ลงเฟซเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้อะไร
อันนี้ผีเสื้อยักษ์ครับ
เอออันนี้สวยนะ
ครับ
แบบเรียบๆน่ารักน่ารัก
ครับแล้วมาดูฟังก่อน
โอเคครับ <laughs> อ่าโอเคครับ
ครับ
อันนี้บอน
บอนตูนดำของภาคใต้ของยะลาแต่ว่าสตูล
อันนี้เราเราซื้อเม็ด
ครับ
หรือหัวมา
ทั้งหัวทั้งทั้งเม็ดด้วยมีเม็ดเม็ดก็คือเป็นพวกบอนสีเป็นเม็ดครับ
อ๋อบอนสีเป็นเม็ดอ๋อแต่อันนี้เป็นบอน
ครับ อันนี้เป็นหัว นี่บอนดำ
ไอไอบอนไอไอหัวนี่มันแพงกว่าไหม
เรียกบอนดำ
แพงกว่าเนาะ
มันเรียกเตียยี่ห้อ
อ๋อแล้วแต่
อันนี้จะเป็นนกสีอุสาคือกัน
อ๋อไอเมื่อกี้ใช่ไหมแยกมาใช่ไหม
ครับมันจะปนกันทั้งอีเหนาทั้งอะไรอยู่ในนี้หมดแหละแต่เดี๋ยวนี้มันปนกันต้องรอดูใบอีกที
อืม อ๋ออันนี้ฟังนี่เหรอเห็น
ครับ อันนี้ก็นกสีอุสา
สีอุตสา
อันนี้จะเป็นกุ้งไก่ไม่ใช่ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน
ครับนี่
อืม
ลายตัวนี้มันยังไม่กัดสีมันยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่กระถาง
อืม อ่า
ครับ
อันนี้ก็ คิด คิดยังไงมาผัน ลองมาเป็นพ่อค้าสีเอ้ยเขาเรียกบอนสีช่วงนี้เขากำลัง
<laughs> ชอบ <laughs> ชอบ
หรือเราชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวยิง
อ๋ออันนี้ก็เป็น
ครับ ที่แรกก็ปลูกขึ้นเรียนเฮ้ยมาดูแบบเขาลงขายมันมีราคากันเลยเฮ้ย
ปฏิกร เนาะเอาลองตั้งหน่อยนะ
เกิดไอเดียชอบด้วยไงครับ
อ่าโอเค ครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณอะไรนะครับ
ครับ บรรจงครับ
บรรจง <laughs> เลื่อยกระโทก
ด้วยกระโทกครับ ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชิ้นนิ่มครับผม
ชื่อนิ่มเนาะ
นี่ก็จะเป็นบอนไอ้ กล้วยด่าง
กุ กล้วยด่าง
ครับนี่อันนี้ก็กล้วยตานีด่าง
อืม กล้วยตานีด่าง
ครับ
อ๋อ
กำลังออกสีเลย
โอ้ ซื้อเม็ดมาเพาะเนี่ย
ก็ ครับ
มันเพาะง่ายไหมเพาะยาก
นี่ก็ใช่ เดือนหนึ่งครับถึงเห็นเม็ด
โอ้ตายตายตาย
กำลังเพาะอยู่อีกเนี่ยยังไม่ออก
นี่
อันนี้ก็เป็นตานีด่าง
อืม
ซื้อเม็ดมา
อืม ก็ ต่อยเก้าสิบห้าบาทแต่ว่าเก่าๆเลย
ครับ
<laughs> ประมาณ โอเคครับ สนใจติดต่อทางไหนเนาะ
<laughs> ก็เฟซบุ๊กครับ
ชื่อว่า
เออเฟซบุ๊ก
พอเพียง
อยู่อยู่แบบพอเพียงพอเพียงครับ
อยู่แบบ มันมีหลายพอเพียงเนาะพอเปิดดูอยู่แบบพอเพียงพอเพียง
<laughs> ครับผมครับผม
คุณบรรจงเรียกโชค
ครับ
ครับสวัสดีขอบคุณครับ